อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ค่ะ เลยสวัสดีมือเดียวสวัสดีค่ะ มาพบกับปอเปิ้นปอกระเจ้าน้ำลายกระจายพี่น้องข่อยสิมีข่อยนี่มีมิจฉาชีพโทรมาอีกแต่ว่าให้เฮาเอะฟังเด้อข่อยสิอัดไว้เพราะหยังเพื่อแผ่เป็นบางคนอายุหลายคือข่อยอายุหลายกว่าข่อยแล้วก็อาจสิหลายกว่าๆหรือจั่งใดก็คือ คือต้องถามต้องฟังเขาดีๆ เขาสิพยายามเว้าวกไปวนมาให้เฮาลืมดอกนี่พี่น้องฟังเด้อมันสิเป็นประโยชน์
สายคุณชิตาการครับ
จ้าพูดอยู่ค่ะ
ติดต่อมาจากศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ทำไมล่ะ
เบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ส่งเอกสารนะครับเป็นแบบสำรวจของบ้านเลขที่สามสิบสองหมู่สิบเอ็ดนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยตึกชั้นเดียวนะครับ
ค่ะ
ส่งไปให้คุณชิตาการที่บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์นะครับ หมู่ห้าที่แคนดงอะครับบุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือในส่วนตรงนี้จะให้เข้ามายืนยันผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ของบ้านนะครับ แล้วก็เป็นการยืนยันตัวตน
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่มีการจัดส่งเอกสารไปให้ตั้งนานแล้ว ไม่ทราบว่าได้รับเอกสารแบบสำรวจหรือยังครับ
ค่ะ
ตรงนี้
ได้รับแล้วค่ะ
ได้รับแล้วตรงนี้ทำไมไม่เข้ามาดำเนินการนะครับ เพราะคือในเอกสารเขาระบุให้
เข้าไปอยู่นะคะ
เข้ามา อะไรนะครับ
เข้าไปอยู่ค่ะ
เข้าไปที่ไหน
ก็เข้าไปศาลากลางนะคะ ศาลากลางที่ไหนคะ
อ้าว ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อยู่ตรงไหนคะ
คุณพี่เป็นคนบุรีรัมย์หรือเปล่า
ก็ใช่ก็เข้าไปที่ศาลากลางแหละทำไมคุณไม่รู้ว่าฉันเข้าไปก็ที่เขากระโดงอ่ะ แล้วคุณเป็นคนบุรีรัมย์หรือเปล่า
อ้าว ผมไม่ใช่คนบุรีรัมย์ครับ
แล้วนั่นไงคุณไม่รู้
แต่คือมารับราชการอยู่ที่นี่ครับ
เอาแล้วรู้ไหมว่าศาลากลางมันอยู่ตรงไหน
ก็อยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ
ก็นั่นแหละสถานที่มันแล้วก็ฉันเข้าไปแล้วทำไมบอกว่าฉันไม่ได้เข้าไป
อ้าวเข้ามาแล้วทำไมยังไม่มีข้อมูลเลยครับยังไม่มีการอัปเดตข้อมูลอ่ะ
ทำไมจะไม่มีวันนั้นที่ฉันเข้าไปนะก็มีข้อมูลครบฉันก็ไปแจ้งเอกสารทุกอย่าง
อ่าเขาว่าไงครับ
อ้าวเขาก็บอกว่าฉันเข้าไปสิคะ
รับเข้ามาในเรื่องอะไรเนี่ยตรงนี้ยังไม่เห็นมีข้อมูลเข้ามาเลย
อ้าวเขาเขาต้องแจ้งเราไหมว่าเขาเป็นใครก็เจ้าหน้าที่ที่นั่นแหละค่ะเขากระโดงอะค่ะที่เป็นศาลากลางใหญ่ๆฉันเข้าไปแล้ว
เข้ามาที่สำนักงานอะไรครับตรงนั้น
มันสำนักงานอะไรก็บอกว่าไปศาลากลางฉันก็ไปศาลากลางสิ
ศาลากลางผมแจ้งไหมวันนั้นวันนั้นเจ้าที่เขาแจ้งหรือเปล่าว่าให้มาดำเนินการที่ สำนักงานอะไร
อ้าวฉันก็เข้าไปศาลากลางเขาก็บอกว่าเสร็จเรียบร้อยฉันก็ต้องกลับมาสิคะ
คือตรงนี้นะครับ ผมติดต่อมาจากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ
เอาท้องถิ่นทำไมต้องไปอยู่ศาลากลางล่ะท้องถิ่นก็อยู่ถ้าสมมุติเราอยู่อำเภอไหนเราก็ไปติดต่อที่นั่นไม่ใช่เหรอ
ก็คือ ฟังให้ดีฟังให้ดี เอาเอาอย่างนี้แล้วกันเอาอย่าง
ทำไมคุณพูดกลับไปกลับมา
เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ คุณพี่ คุณพี่คิดว่าท้องถิ่นน่ะ มันที่ไหนบ้างอำเภอคุณพี่มี คุณพี่ไปเลยครับ แต่ตรงนี้ผมจะบอกว่าท้องถิ่นมีแค่จังหวัดละหนึ่งที่
อ๋อใช่ อ้าว
อ่า
อะไรเดี๋ยวบอกศาลากลางฉันไปศาลากลางแล้วมาบอกท้องถิ่น
ก็คือ ก็อยู่ที่ศาลากลางเลยครับ ก็อยู่ในศาลากลางจังหวัดไงครับก็ผมบอกให้ว่าให้มาศาลากลางก็ถูกแล้ว
เอาตอนแรกคุณบอกไหม เออแล้วตอนแรกคุณบอกไหมว่าท้องถิ่นทำไมคุณบอกว่าคุณอยู่ที่ศาลากลางให้ฉันไปศาลากลาง
เอ้าก็อยู่ในศาลากลางจังหวัดครับ
อ๋อตายแล้วทำไมบอกสำนักงานท้องถิ่นก็ทำไมไม่บอกทำไมจะต้องบอกว่าศาลากลาง
ก็ให้เดินทางเข้ามาที่ศาลากลางจังหวัด ก็คือสำนักงานเราอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด มีแค่หน่วยงานละหนึ่งที่ก็คือ ก็คือดูแลหน่วยงานทางราชการทั้งหมด
แต่ว่า เอาแล้วทำไมต้องโทรมาเถียงแล้วจะให้ทำอะไรทีนี้ถ้าฉันเดินทางไปแล้วแล้วจะทำยังไง
เดินทางไปแล้วผมถามอยู่ว่าคุณพี่เดินทางเข้ามาศาลากลางมาหน่วยงานไหนพี่ผมบอกว่าไม่รู้เลย
เอาก็เอาก็ไม่รู้สิก็คุณบอกให้ไปศาลากลางฉันก็ไปแจ้งที่ศาลากลาง
อ่า แล้วเขาว่ายังไงครับเขาแจ้งศาลากลาง
เอาก็แจ้งเสร็จแล้วก็กลับสิคะจะต้องให้เขาว่ายังไงอีก
อ้าวเขาเขาเขาให้เอกสารอะไรไปบ้างอ่ะ มีเอกสารอะไรเขาให้ให้เรากลับไปบ้าง
เอา คุณคุณได้บอกฉันไหมคุณได้บอกฉันไหมว่าให้ฉันเอาเอกสารกลับมาคืนแล้วคุณจะต้องโทรมามาทะเลาะกันกับฉันทำไมทีหลังคุณแจ้งอะไรมาคุณก็พูดให้มันเสร็จเรียบร้อย
ใครใครผมได้แจ้งไปเหรอครับ ผมไม่ได้เป็นคนแจ้งไปนี่ผมโทรตามนี่
อ้าวแล้วต้องโทรตามทำไม
โทรตามสิครับผมเป็นหน้าที่อ่าเขาเขาส่งเรื่องขึ้นมารายชื่อตกสำรวจ
คุณจะขยันเกินไปหรือเปล่าวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไร
เออแล้วคุณจะมาโทรตามทำไม
ทำไมครับ แล้วแล้วถามว่าวันนี้วันอะไรแล้วไงครับ
เออนั่นแหละ
วันเสาร์
คุณทำงานราชการเหรอ
อ่า ราช
เขาทำงานเหรอคะ
ราชการเขาเขาจะต้องอยู่ทุกวันเสาร์เหรอครับถ้างั้นตำรวจก็ไม่ต้องจับคนแล้ว
เอาใช่สิคะ อ้าว
เออ
มันคนละเรื่องหรือเปล่าคะตำรวจก็คือหน้าที่ของเขานี่อย่ามาพูดถ้าคุณโทรตามฉันฉันไปแล้วแค่นี้จบค่ะ
อ้าว อันนี้ก็หน้าที่ของผม
จบค่ะ สวัสดีค่ะ